บีมและกลุ่มเพื่อนของเธอตัดสินใจไปเที่ยวป่าลึกลับที่ถูกเล่าขานว่า มีเรื่องราวอาถรรพ์ซ่อนอยู่พวก เขาไม่เชื่อในคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เตือนว่าอย่าเข้าไปในป่านี้ยามค่ำคืนบีมเชื่อว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีมูลความจริง และป่าก็คือป่าจะมีอะไรให้น่ากลัวนัก ทันทีที่พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่าทุกอย่างดูเงียบสงบต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมแสงแดดทำให้ป่าเย็นสบาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆแสงแดดเริ่มจางลงความมืดเริ่มเข้าครอบงำป่าอย่างช้า ฮ่าฮ่า ในขณะที่พวกเขากำลังตั้งแคมป์เสียงแปลกๆดังขึ้นจากลึกในป่ามันไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า แต่เป็นเสียงกระซิบเบาๆที่ดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทางบีม และเพื่อนเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ ได้ยินเสียงนั่นไหม หนึ่งในเพื่อนของบีมถามขึ้นอย่างหวาดกลัว บีมพยายามจะไม่แสดงความกลัวออกมาแต่ในใจลึกๆเธอก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล เสียงนั้นดูเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และมันไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันเป็นเสียงที่แฝงด้วยความน่ากลัว ทันใดนั้นลมแรงพัดมาจากทุกทิศทางราวกับว่าป่าแห่งนี้กำลังมีชีวิตต้นไม้สูงใหญ่โยกเยก ไปมาใบไม้ลอยวนไปในอากาศบรรยากาศที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นความหวาดกลัวที่เข้ามาครอบงำ เราไม่ควรมาอยู่ที่นี่ บีมพูดด้วยเสียงที่เบาและสั่นเธอเริ่มรู้แล้วว่าคำเตือนของชาวบ้านอาจจะไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดา หลังจากที่บีมและเพื่อนๆได้ยินเสียงกระซิบที่น่ากลัวจากความมืดพวก เขาก็เริ่มหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดทุกคนมองหน้ากันด้วยความสงสัยและไม่รู้จะทำอย่างไรดี น่าจะเป็นเสียงลมพัดหนึ่งในเพื่อนของบีมพยายามจะพูดให้ทุกคนใจเย็นแต่ในใจลึกๆ เขาก็รู้ดีว่าเสียงนั้นไม่ใช่แค่ลมธรรมดา บีมพยายามตั้งสติและเสนอให้ทุกคนอยู่ใกล้กันเธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติในป่าแห่งนี้ แม้จะยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ความกลัวในใจของเธอเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนและใกล้มากขึ้นทุกคนสะดุ้งและหันมองไปรอบๆเสียงนั้น เหมือนมาจากเงามืดที่อยู่รอบตัวพวกเขา เราไม่ควรอยู่ที่นี่ บีมพูดขึ้นด้วยความกังวล แต่เราเพิ่งมาตั้งแคมป์เองจะให้กลับตอนนี้เลยเหรอ เพื่อนคนหนึ่งถามขึ้น แต่ก่อนที่ใครจะตอบได้เสียงดังแกรก ก็ดังขึ้นจากด้านหลังของกลุ่ม พวกเขาหันไปมองทันทีและสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนแข็งทื่อไปชั่วขณะ ที่ขอบป่ามีเงาดำรูปหนึ่งปรากฏอยู่มันเป็นรูปร่างคล้ายคน แต่ร่างกายของมันดูเหมือนกับทำจากเงามืดที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบๆเงานั้นไม่ขยับ แต่เพียงแค่มองมาที่พวกเขาอย่างนิ่งเงียบ ความเงียบเข้าครอบงำทุกคนเพื่อนๆของบีมต่างพากันตัวแข็ง ไม่มีใครรู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป มันคืออะไร หนึ่งในเพื่อนของบีมถามด้วยเสียงสั่น บีมพยายามรวบรวมความกล้าเธอก้าวถอย หลังอย่างช้าๆขณะที่เงานั้นยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมราวกับว่ามันกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เราต้องออกไปจากที่นี่ บีมพูดเบาๆแต่หนักแน่น เธอรู้แล้วว่าเงาดำนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาควรจะอยู่ใกล้ มันอาจเป็นสัญญาณของสิ่งที่อันตรายกว่าที่พวกเขาเคยคิดและป่าแห่งนี้ อาจไม่ใช่สถานที่ธรรมดาที่พวกเขาเชื่อ บีมและกลุ่มเพื่อนยืนตัวแข็งทื่อมองเงามืดที่ยืนอยู่ห่างๆเงานั้นยังคงนิ่งเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบเยือกเย็นราวกับว่าป่าทั้งหมดกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ เราไม่ควรอยู่ที่นี่ บีมพูดขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงของเธอชัดเจนขึ้นด้วยความตื่นกลัวเธอรู้ว่าพวกเขาจะต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เพื่อนคนหนึ่งหันมาหาเธอและพยายามตั้งคำถาม แต่นี่มันอะไร มันไม่ใช่คนใช่ไหม บีมไม่สามารถหาคำตอบได้เธอไม่รู้ว่าเงานั้นคืออะไรแต่มันทำให้เธอรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามาอย่างชัดเจน เราไปกันเถอะอย่าอยู่ที่นี่บีมตัดสินใจทันทีเธอหันหลังและเริ่มเดินออกจากจุดที่ตั้งแคมป์เพื่อนๆของเธอทำตามแม้จะยังคงสับสนและตกใจแต่ทุกคนรู้ว่าพวกเขาจะต้องหนีไปจากที่นี่ ขณะที่พวกเขาเดินกลับไปตามทางเดินในป่าความมืดก็เริ่มก่อตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆต้นไม้สูงที่ปกคลุมพวกเขากลายเป็นเหมือนเงาดำที่ขยับไหวไปมาเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้งมันเหมือนเป็นเสียงที่กำลังตามพวกเขามา ทันใดนั้นหนึ่งในเพื่อนของบีมหยุดเดินเฮ้ได้ยินไหม มันเหมือนมีใครเดินตามเรา ทุกคนหยุดและหันมองไปรอบๆแต่ไม่มีอะไรให้เห็นนอกจากความมืดและเงาของต้นไม้ที่ยืนนิ่ง ไม่มีอะไรหรอกไปต่อเถอะ บีมพูดขึ้นแม้เธอเองก็เริ่มกลัวเธอพยายามเดินเร็วขึ้น แต่ในใจของเธอรู้ดีว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในป่านี้ ไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางด้านหลังทุกคนหันกลับไปพร้อมกันและพบว่ามีเงามืดหลายร่างเริ่มโผล่มาจากความมืดมันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่มั่นคง มันกำลังตามมา หนึ่งในเพื่อนของบีมตะโกนออกมา ทุกคนเริ่มวิ่งหนีอย่างตื่นกลัวเสียงฝีเท้าของพวกเขากระทบกับพื้นดินและใบไม้ที่ร่วงลงมาแต่ไม่ว่าจะวิ่งไปไกลแค่ไหนพวกเขาก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้าของเงามืดที่ตามหลังพวกเขามา บีมรู้แล้วว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถหลบหนีได้ง่ายๆความมืดในป่าแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดามันคือสิ่งที่มีพลังและกำลังไล่ตามพวกเขาอยู่ บีมและกลุ่มเพื่อนยังคงวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตความมืดหนาทึบของป่าเริ่มทำให้ทุกคนรู้สึกหมดแรงแต่เงามืดที่ตามหลังมาไม่ได้ลดความเร็วลงเลยทุกครั้งที่พวกเขามองกลับไปพวกมันก็ยังคงขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เราต้องหาทางออกจากป่านี้ หนึ่งในเพื่อนของบีมตะโกนขึ้นแต่ไม่มีใครรู้ว่าจะหนีไปทางไหนทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีทางออก ขณะที่พวกเขาวิ่งผ่านกลุ่มต้นไม้ที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆบีมสังเกตเห็นบางอย่างอยู่ในป่าข้างหน้ามันเป็นสิ่งที่ดูแปลกตาไม่เหมือนกับต้นไม้หรือหินปกติมันดูเหมือนกับ ซากโบราณที่ถูกฝังลึกในดิน นั่นอะไร บีมถามขึ้นด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยและตื่นกลัว ทุกคนหยุดวิ่งและมองไปยังสิ่งที่บีมเห็นมันเป็นซากโบราณที่ดูเหมือนจะถูกปล่อยให้พังทลายไปตามกาลเวลาแต่ยังคงมีร่องรอยของอารยธรรมเก่าแก่ที่เคยยิ่งใหญ่ ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิมมันดูเหมือนจะมาจากซากโบราณนั้นเสียงนั้นฟังดูเหมือนกับคำเตือนหรืออาจจะเป็นการเรียกให้พวกเขาเข้ามาใกล้ บีมรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกๆที่มาจากซากนั้นเธอไม่รู้ว่าทำไมแต่เธอรู้สึกว่ามันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้พวกเขารอดพ้นจากความมืดนี้ได้ เราไปดูกันเถอะ บีมพูดขึ้นแม้เพื่อนๆจะยังลังเลแต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ซากโบราณนั้นบีมสังเกตเห็นสัญลักษณ์แปลกๆที่สลักอยู่บนหินมันเป็นสัญลักษณ์ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เธอรู้สึกได้ว่ามันมีความหมายบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคำสาปที่พวกเขาเผชิญอยู่ พวกเราคงจะพบอะไรบางอย่างที่สำคัญที่นี่ บีมพูดขึ้นเธอค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสกับสัญลักษณ์นั้น ทันทีที่เธอแตะมันแสงสว่างอ่อนๆเริ่มส่องออกมาจากสัญลักษณ์ราวกับว่ามันกำลังตอบสนองต่อการสัมผัสของเธอ เงามืดที่ตามหลังพวกเขามาหยุดชะงักพวกมันดูเหมือนจะไม่สามารถเข้าใกล้ซากโบราณนี้ได้ นี่อาจเป็นทางรอดของเรา บีมพูดอย่างตื่นเต้นขณะที่เพื่อนๆของเธอเริ่มเห็นความหวัง แต่พวกเขาก็รู้ว่าอันตรายยังไม่จบสิ้นและความลับที่ถูกฝังอยู่ที่นี่อาจจะพาพวกเขาไปสู่ความจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม บีมและเพื่อนๆยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างอ่อนๆที่ส่องออกมาจากสัญลักษณ์โบราณทุกคนมองตากันด้วยความหวังพวกเขารู้ว่าซากโบราณนี้มีความหมายมากกว่าที่พวกเขาคิดมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยพวกเขาหลบหนีจากเงามืดที่ตามล่ามา มันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งในเพื่อนของบีมถามด้วยเสียงสั่น ฉันไม่แน่ใจแต่ดูเหมือนว่ามันจะปกป้องเราจากเงาพวกนั้น บีมตอบขณะที่เธอมองไปยังเงามืดที่หยุดนิ่งอยู่ห่างๆพวกมันไม่กล้าเข้าใกล้ซากโบราณนี้เลย ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันฟังชัดเจนขึ้นมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงไร้ความหมายแต่เป็นเสียงที่ดูเหมือนกำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างให้พวกเขารู้ จงเปิดประตูแห่งคำสาป บีมสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงนั้นเธอหันไปมองเพื่อนๆที่ต่างก็ได้ยินเช่นกันทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่น่ากลัวและแฝงไปด้วยอันตราย ประตูแห่งคำสาป หมายความว่ายังไง บีมพยายามคิดหาคำตอบแต่ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เสียงนั้นหมายถึง เธอมองไปที่สัญลักษณ์บนหินอีกครั้งก่อนที่เธอจะเอื้อมมือไปสัมผัสมันอีกครั้งทันทีที่เธอแตะกับสัญลักษณ์นั้นแสงสว่างที่เคยส่องอ่อนๆกลับเพิ่มความสว่างมากขึ้นแผ่กระจายออกไปทั่วบริเวณ ดินและหินที่อยู่รอบๆซากโบราณเริ่มสั่นสะเทือนทุกคนถอยหลังด้วยความตกใจขณะที่พื้นดินเริ่มแตกแยกออกเผยให้เห็นบันไดหินที่นำลงไปยังใต้ดิน นั่นอาจจะเป็นประตูที่พวกเขาพูดถึงหนึ่งในเพื่อนของบีมพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ บีมมองไปที่บันไดนั้นมันดูเหมือนเป็นทางที่พาพวกเขาไปยังความลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องล่างเธอรู้สึกได้ว่าความลับของป่าแห่งนี้อาจจะถูกฝังอยู่ใต้ดินและมันอาจจะเป็นคำตอบที่พวกเขากำลังตามหา เราคงต้องลงไปดู บีมพูดขึ้นในที่สุดแม้จะเต็มไปด้วยความกลัวแต่เธอรู้ว่าการหนีไม่ใช่ทางเลือก เพื่อนๆของเธอพยักหน้าอย่างลังเลพวกเขาไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นี้แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าไม่มีทางอื่น ไปกันเถอะเราจะหาทางออกจากป่าแห่งนี้ให้ได้ บีมกล่าวพร้อมกับเริ่มก้าวลงไปตามบันไดหินที่นำไปสู่ความลึกลับที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดิน ขณะที่พวกเขาเริ่มเดินลงไปในความมืดเสียงกระซิบก็ยังคงดังอยู่ในหูของพวกเขา ประตูแห่งคำสาปกำลังรอเจ้าอยู่ บีมและเพื่อนๆเริ่มเดินลงไปตามบันไดหินที่นำไปสู่ใต้ดินความมืดรอบตัวทำให้พวกเขารู้สึกกดดันแต่แสงเรืองอ่อนๆจากสัญลักษณ์บนหินที่พวกเขาพบก่อนหน้านี้ยังคงช่วยนำทางให้เห็นข้างหน้า เราควรจะลงไปลึกแค่ไหน หนึ่งในเพื่อนของบีมถามด้วยเสียงสั่นขณะที่บันไดยังคงทอดยาวไปในความมืด ฉันไม่รู้แต่เราต้องหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ บีมตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น เมื่อพวกเขาเดินลงไปเรื่อยๆบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปผนังหินที่เคยเห็นชัดเจนกลับถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และสัญลักษณ์ที่แปลกตาราวกับว่าที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่ถูกใช้ในการประกอบพิธีบางอย่าง มันดูเหมือน สถานที่แห่งการบูชายัญเพื่อนอีกคนพูดขึ้นเสียงเบา บีมรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่ทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อพวกเขาเดินมาถึงที่สุดทางบันไดหินนำพวกเขามาสู่ห้องโถงขนาดใหญ่ข้างในนั้นมีแท่นบูชาหินตั้งอยู่กลางห้องด้านหลังแท่นบูชานั้นมีประตูหินขนาดใหญ่ที่ดูทรุดโทรมและเก่าแก่ นี่คงเป็นประตูแห่งคำสาปที่เสียงนั้นพูดถึง บีมพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นขณะที่เธอมองไปที่ประตูหินนั้น แต่ก่อนที่พวกเขาจะก้าวเข้าไปใกล้ประตูเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนและฟังดูเหมือนเป็นการเตือน ผู้ที่เปิดประตูนี้จะต้องพบกับชะตากรรมที่ไม่อาจหลบหนีได้ บีมหันไปมองเพื่อนๆทุกคนเงียบงันไม่มีใครรู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไปแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าการหนีออกไปไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป เรามาถึงขนาดนี้แล้วเราต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น บีมพูดขึ้นพร้อมกับรวบรวมความกล้าเธอก้าวไปข้างหน้าและเอื้อมมือไปแตะประตูหิน ทันทีที่มือของบีมสัมผัสกับประตูนั้นสัญลักษณ์บนประตูเริ่มเรืองแสงรอยสลักบนหินดูเหมือนจะเคลื่อนไหวราวกับว่ามันกำลังปลุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ประตูหินค่อยๆเปิดออกส่งเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งห้องทุกคนถอยหลังด้วยความตกใจเมื่อประตูเปิดจนหมดสิ้นภายในปรากฏเป็นห้องมืดที่ลึกลงไปในใต้ดินและตรงกลางห้องนั้นมีสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิด แท่นหินอีกแท่นหนึ่งตั้งอยู่กลางห้องและบนแท่นนั้นมีโลงศพหินเก่าแก่โลงนั้นถูกปิดด้วยฝาหินที่มีสัญลักษณ์คำสาปสลักไว้ทั่วทั้งฝา นี่มัน บีมพูดไม่ออกเธอรู้ได้ทันทีว่าคำสาปที่พวกเขาเผชิญอยู่นี้มีความเกี่ยวข้องกับโลงศพที่ถูกปิดตายไว้นานนับศตวรรษ เสียงกระซิบที่เคยเป็นคำเตือนดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันฟังดูชัดเจนยิ่งขึ้น เจ้าจะปลดปล่อยหรือปลดล็อกคำสาปที่ฝังอยู่ บีมรู้ว่าทางเลือกของพวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว บีมและเพื่อนๆยืนเงียบอยู่ต่อหน้าโลงศพหินที่ประดับด้วยสัญลักษณ์คำสาปทุกอย่างในห้องโถงใต้ดินนี้เงียบงันราวกับว่ามันกำลังรอการตัดสินใจของพวกเขาบีมรู้ว่าความลับของป่าแห่งนี้ทั้งหมดอาจจะถูกฝังอยู่ในโลงศพที่อยู่ตรงหน้าเธอ เราควรจะทำยังไงดี หนึ่งในเพื่อนของบีมถามเสียงเบา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว เสียงนั้นบอกให้เราปลดปล่อย หรือไม่ก็ปลดล็อกคำสาป บีมพูดออกมาด้วยความลังเลเธอรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำต่อจากนี้ จะเป็นการตัดสินชะตากรรมของพวกเขา เงามืดที่เคยตามพวกเขามาเงียบหายไปแต่ความรู้สึกกดดันและพลังที่น่ากลัวในห้องยังคงอยู่บีมรู้สึกว่าทางเลือกที่เธอจะต้องทำตอนนี้ ไม่สามารถกลับหลังได้อีกแล้ว ถ้าเราปลดปล่อยคำสาปมันอาจจะทำให้ทุกอย่างเลวร้ายกว่าเดิม เพื่อนอีกคนเตือนขึ้น แต่บีมไม่แน่ใจว่าการไม่ทำอะไรเลยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดความลับที่ถูกฝังมานานอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้ทุกอย่างจบลง บีมตัดสินใจเอื้อมมือไปที่โลงศพเธอค่อยๆลูบไปตามสัญลักษณ์ที่สลักอยู่บนฝาหิน มันเป็นสัญลักษณ์ที่เก่าแก่และซับซ้อนราวกับว่ามันบรรจุพลังบางอย่างไว้ข้างใน บางที เราควรเปิดมัน บีมพูดขึ้นเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ เพื่อนๆของเธอมองตากันด้วยความไม่แน่ใจ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรคำสาปอาจจะยังคงอยู่และตามล่าพวกเราต่อไป บีมเสริมก่อนที่จะเริ่มพยายามยกฝาหินออกจากโลงศพ ขณะที่พวกเขาช่วยกันยกฝาโลงออกพลังงานแปลกประหลาดเริ่มปล่อยออกมาจากข้างในแสงสีเข้มๆเริ่มส่องออกมาจากโลงศพราวกับว่ามันกำลังปลดปล่อยสิ่งที่ถูกกักขังไว้มานาน ทันทีที่ฝาหินถูกเปิดออก หมดสิ้นทุกอย่างในห้องหยุดนิ่งพวกเขามองเข้าไปข้างในโลงศพและสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนหยุดหายใจ ภายในโลงศพนั้นไม่มีซากศพเหมือนที่พวกเขาคาดคิดไว้ แต่มีแสงสว่างแปลกๆที่เรืองแสงออกมาจากสัญลักษณ์ที่สลักอยู่ข้างในราวกับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่รอการปลดปล่อย ทันใดนั้นเสียงกระซิบที่เคยได้ยินกลับมาอีกครั้งคราวนี้ มันชัดเจนและหนักแน่น เจ้าได้ปลดปล่อยพลังแห่งคำสาปแล้ว บีมและเพื่อนๆมองหน้ากันด้วยความกลัวพวกเขารู้แล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้ อาจจะพาพวกเขาไปสู่ชะตากรรมที่ไม่สามารถหลบหนีได้ บีมและเพื่อนๆจ้องมองแสงสว่างที่เรืองออกมาจากโลงศพอย่างตื่นตระหนกแสงนั้น ไม่ใช่แสงธรรมดามันเหมือนกับพลังบางอย่างที่ถูกปลดปล่อยจากการที่พวกเขาเปิดโลงทุกคนยืนตัวแข็งทื่อไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป ทันใดนั้นแสงสว่างนั้นก็เริ่มกระจายออกไปทั่วห้องมันลอยขึ้นไปในอากาศและเริ่มหมุนวนรอบๆบีมรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่เข้ามากระแทกร่างกายของเธอมันเหมือนกับว่าพลังนั้นกำลังครอบงำพวกเขา พวกเราทำอะไรลงไปเพื่อนของบีมพูดขึ้นด้วยเสียงที่สั่นกลัว ฉันไม่รู้แต่นี่อาจจะเป็นคำสาปที่ถูกปลดปล่อยออกมา บีมตอบพลางหันมองไปรอบๆความมืดในห้องเริ่มถูกแทนที่ด้วยแสงเรืองนี้และพวกเขารู้ว่ามันไม่ใช่สัญญาณที่ดี เสียงกระซิบที่เคยได้ยินดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันเต็มไปด้วยความเย็นเยือกและน่ากลัว เจ้าปลดปล่อยพลังแห่งคำสาปออกมาแล้วไม่มีทางกลับไปอีก บีมรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นเธอพยายามจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันยากเกินกว่าจะหาคำตอบ ทันใดนั้นพลังงานจากแสงสว่างเริ่มก่อตัวขึ้นมันรวมตัวกันจนกลายเป็นรูปร่างของเงาดำขนาดใหญ่เงานั้นดูคล้ายกับสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แต่มันมีพลังมากกว่าเดิม เจ้าได้ปลดปล่อยวิญญาณแห่งคำสาป เงานั้นพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวานไปทั่วห้อง บีมและเพื่อนๆถอยหลังอย่างหวาดกลัวพวกเขารู้แล้วว่าการตัดสินใจเปิดโลงศพนั้นได้นำพวกเขาไปสู่สิ่งที่พวกเขาไม่อาจควบคุมได้ เจ้าจะต้องจ่ายด้วยชีวิตของพวกเจ้าเงานั้นกล่าวอย่างเยือกเย็นขณะที่มันเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้พวกเขา บีมรู้แล้วว่าพวกเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อหยุดพลังคำสาปนี้แต่เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน เราต้องหาทางหยุดมัน บีมพูดขึ้นด้วยความมุ่งมั่นเธอหันไปมองเพื่อนๆที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความกลัวแต่พวกเขาก็รู้ว่าต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เงานั้นเริ่มขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นบีมพยายามคิดหาทางหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เงาดำขนาดใหญ่ที่ปรากฏขึ้นจากแสงสว่างในโลงศพค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาพวกเขาบีมและเพื่อนๆมองมันด้วยความหวาดกลัวรูปร่างของเงานั้นดูเหมือนจะก่อตัวจากพลังคำสาปที่พวกเขาได้ปลดปล่อยออกมามันเต็มไปด้วยความน่ากลัวและพลังที่ควบคุมไม่ได้ เราจะทำยังไงดี หนึ่งในเพื่อนของบีมถามด้วยเสียงสั่น บีมพยายามรวบรวมสติเธอรู้ว่าพวกเขาจะต้องหาทางหยุดวิญญาณแห่งคำสาปนี้ก่อนที่มันจะทำลายพวกเขาแต่เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร บางที เราอาจจะต้องหาวิธีปิดคำสาปบีมพูดขึ้นแม้เธอจะไม่มั่นใจในคำตอบของตัวเองแต่เธอรู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ขณะที่เงาดำนั้นขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นพื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือนเสียงของคำสาปที่แฝงไปด้วยความเยือกเย็นดังก้องไปทั่วห้องโถงมันไม่ได้พูดแต่เพียงแค่ปรากฏตัวพวกเขาก็รู้ว่ามันต้องการอะไร มันต้องการชีวิตของพวกเราบีมพูดเสียงเบา เพื่อนๆของเธอถอยหลังด้วยความหวาดกลัวพวกเขารู้แล้วว่าสิ่งที่พวกเขาทำได้คือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดบีมมองไปรอบๆและเห็นสัญลักษณ์โบราณบนผนังเธอจำได้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์เดียวกับที่เธอสัมผัสเพื่อเปิดโลง สัญลักษณ์นั่น มันต้องเกี่ยวข้องกับคำสาปบีมกล่าวเธอรีบวิ่งไปที่ผนังห้องและพยายามสัมผัสสัญลักษณ์นั้น ทันทีที่มือของเธอสัมผัสกับสัญลักษณ์แสงสว่างอ่อนๆก็เริ่มส่องออกมาจากผนังพลังงานแปลกๆเริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัวพวกเขาราวกับว่ามันกำลังตอบสนองต่อการสัมผัสของเธอ นี่อาจจะเป็นวิธีที่เราจะหยุดคำสาป บีมตะโกนออกมา แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรต่อไปเงาดำนั้นก็ขยับเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้น มันยกมือขึ้นและพลังงานคำสาปก็พุ่งตรงมาที่พวกเขาบีมและเพื่อนๆต้องรีบหลบอย่างรวดเร็ว พวกเราต้องรีบแล้ว เพื่อนของบีมตะโกน บีมพยายามท่องสวดมนต์ที่เธอเห็นในสัญลักษณ์แม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจภาษาที่สลักไว้แต่พลังของคำสาปก็เริ่มตอบสนองต่อการกระทำของเธอ แสงสว่างที่ส่องออกมาจากสัญลักษณ์เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามันกำลังต่อสู้กับพลังของวิญญาณแห่งคำสาป มันได้ผล บีมตะโกนด้วยความตื่นเต้น แต่เธอก็รู้ว่าพวกเขายังไม่ปลอดภัย พวกเขาต้องปิดคำสาปให้สมบูรณ์ก่อนที่วิญญาณจะสามารถทำลายพวกเขาได้ เงาดำนั้นเริ่มหายไปทีละน้อย แต่พวกเขารู้ดีว่ามันยังไม่จบ บีมยังคงท่องสวดวนที่สลักอยู่บนสัญลักษณ์โบราณผนังหินรอบๆเธอเริ่มสั่นสะเทือนแสงสว่างจากสัญลักษณ์ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นราวกับว่ามันกำลังต่อสู้กับวิญญาณแห่งคำสาปที่พวกเขาปลดปล่อยออกมา วิญญาณแห่งคำสาปยืนอยู่กลางห้องมันเคลื่อนไหวช้าๆพลังของมันเริ่มลดลงเพราะแสงที่ส่องออกมาจากสัญลักษณ์โบราณทุกคนรู้สึกได้ถึงความกดดันที่ลดลงไปบ้างแต่พวกเขาก็ยังไม่ปลอดภัย มันกำลังหายไป หนึ่งในเพื่อนของบีมตะโกนขึ้นด้วยความหวัง แต่ในขณะเดียวกันเงาดำขนาดใหญ่ก็พยายามรวมตัวขึ้นอีกครั้งมันยังไม่พร้อมจะยอมแพ้มันกวัดแกว่งมือใหญ่ของมันและพุ่งพลังคำสาปมาที่พวกเขาบีมต้องรีบหลบด้วยความรวดเร็ว เราต้องรีบปิดคำสาปก่อนที่มันจะมีพลังกลับมาอีก บีมตะโกน เพื่อนๆของเธอรีบเข้ามาช่วยกันพวกเขาพยายามมองหาวิธีที่จะช่วยบีมปิดคำสาปนี้บีมรู้ว่าต้องท่องบทสวดต่อไปแต่พลังของเธอกำลังหมดลงเรื่อยๆ ในขณะที่วิญญาณแห่งคำสาปเริ่มอ่อนแรงลงพวกเขาเห็นโลงศพหินที่เคยเปิดออกเริ่มสั่นสะเทือนแสงจากสัญลักษณ์โบราณบนผนังเริ่มเคลื่อนเข้าไปหาโลงศพมันเหมือนกับว่าพลังทั้งหมดกำลังถูกรวมกลับไปที่จุดเริ่มต้น มันจะถูกผนึกไว้ บีมพูดออกมาด้วยความหวัง เมื่อแสงสว่างเข้าถึงโลงศพวิญญาณแห่งคำสาปก็ส่งเสียงกรีดร้องดังออกมาร่างของมันเริ่มหายไปทีละน้อยมันพยายามต่อสู้ดิ้นรนแต่พลังจากคำสาปที่พวกเขาใช้เริ่มควบคุมมันได้แล้ว ในที่สุดเงาดำก็หายไปทั้งหมดทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบแสงจากสัญลักษณ์บนผนังค่อยๆดับลงและทุกอย่างกลับเข้าสู่ความมืดอีกครั้ง บีมทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้าเธอหายใจหอบด้วยความโล่งใจในที่สุดพวกเขาก็สามารถปิดคำสาปนี้ได้ เราทำสำเร็จแล้ว บีมพูดเสียงเบาขณะที่เพื่อนๆของเธอต่างพากันโล่งใจ พวกเขารู้แล้วว่าคำสาปนี้ถูกปิดผนึกอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้ดีว่าความลึกลับของป่าแห่งนี้ยังคงมีอยู่อีกมากมายที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย แต่สำหรับตอนนี้พวกเขาทุกคนปลอดภัยและคำสาปก็ได้ถูกปิดตายไว้ตลอดกาล